อันนี้นะครับ บ้านขนมจีนอร่อยมากครับ อร่อยทุกเมนูเลย สวัสดีครับ วันนี้ เราพาแม่แม่พี่ๆมา ทานขนมจีนที่ ขนมจีนบางแก้ว อยู่ติดกันเนี่ย ติดกับ ลอฟบางแก้ว ติดกับถนนหลังวัดน้ำแดง ติดกับ ร้านอยู่ติดกับข้าวมันไก่ นี่ เป็นชุดนะครับ ชุดหนึ่งจะมีน้ำยาให้เลือก3อย่างนะครับ จะมีน้ำยาให้เลือก3อย่าง ผักก็ ตักตามอัธยาศัย สั่งอันนี้มาด้วยกะเพราหมูสับ
หิวสิ
ตำก็มาครับ น่าทานมากครับส้มตำก็มา ทานขนมจีน ขนมจีนบ้านบางแก้วนะครับ อยู่ติดกับ เดอะลอฟ แล้วก็อยู่ติดกับ โลตัสเอ็กเพรสแล้วก็อยู่ติดใกล้ๆกับที่เรากินข้าวมันไก่ตอนกลางคืน ตอนนี้ก็โอ้โหน่าทานมากนะครับ สั่งมาเยอะมากเลยครับ น่าทานทั้งนั้นเลยดูดิข้าวยังมี <laughs> ข้าวยังมีเลยฮะ เยอะจริงเยอะจริง ไม่ได้หิวนะครับไม่ได้หิวนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูขนมจีนก่อนเลยนี่ นะครับ จวดเลยพี่น้อง อร่อย น้ำยานัวมาก หนึ่งชุดมีน้ำยา3อย่างให้เลือกนะครับ อร่อย อร่อยเลย ขอบคุณนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม